วันนี้จริงๆนะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นนโยบาย นะครับได้มอบหมายให้กับทางกกสไปดำเนินการนะครับก็ได้มีการดำเนินการ น่าจะถือว่าสำเร็จรุ่ร่วง นะครับมีการดำเนินการซึ่งเรารอมาประมาณปีหนึ่ง นะครับในการดำเนินการเมื่อปีที่แล้วหลังจากรับตำแหน่งแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันในการมอบแนวทางในการทำงาน เนื่องจากติดขัดในเรื่องงบประมาณ ในการดำเนินการนะครับก็เราทำระบบ ที เอ็ม เอส ไปก่อน ในการในการดำเนินการนะครับวันนี้ นะครับก็ถือว่าระบบ ที ไอ เอส นะครับที่จาก การพูดคุยรับฟังรายงาน นะครับก็ท่านประวิตรนะครับกับทีมงานนะครับก็ได้มีการดำเนินการขับเคลื่อน นะครับภายใต้การ ดูแล จากท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ความร่วมมือจากท่านเลขา ทั้งสพทและอาชีวะนะครับในการทำงานสอดประสานกันในการดำเนินการนะคิดว่าระบบนี้นะครับน่าจะมีความสมบูรณ์ในการดำเนินการได้ แต่ในการทำระบบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคงอาจจะมีข้อ เล็กน้อยที่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยกันดูนะครับช่วยกันศึกษา สิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในการระบบมาใช้ก็คงในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ นะครับในการดำเนินงานเพราะนั้นก็ต้องฝากทุกๆส่วน นะครับในการที่จะเปิดใจ กว้าง นะครับในการที่จะเรียนรู้ระบบใหม่ๆนะครับว่าจะเป็นไงระบบนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นการนำระบบ ดิจิตอล นะครับเข้ามาช่วยและเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการดำเนินการนะครับในการดำเนินงาน ต่างๆก็จะลดภาระต่างๆของเราไปได้ในการที่จะต้อง ทำงานส่งเอกสารอะไรต่างๆนะครับขั้นตอนในการปฏิบัติที่ต้อง ผ่านหลายๆขั้นตอนผ่าน ขั้นบุคคลไปเอกสารหายบ้างอะไรก็ต่อไปก็จะไม่มีละ เมื่อโหลดเข้าไปในระบบแล้วนะครับทุกๆอย่างก็จะอยู่ในระบบมันก็จะเป็นการระบบที่โปร่งใส เราก็ตรวจสอบได้นะครับว่าท่านโหลดระบบมาครบไหมเอกสารครบไหมในการดำเนินการต่างๆซึ่งในระบบนี้ นะครับทางท่านทางกกสก็ได้มีการเชื่อมระบบกับ หน่วยงานต่างๆนะครับในเรื่องอัตราว่างในเรื่องอะไรต่างๆนะครับในการทำงาน มันก็จะเป็นในเรื่องของ การที่จะมีดุลพินิจหรือในเรื่องการเลือกปฏิบัติก็จะลดลงไป นะครับในการทำงาน ผมเชื่อว่านะครับระบบนี้ถ้าเราช่วยกัน นะครับในการที่นำไปใช้และช่วยในการศึกษาและช่วยในการเติมเต็ม ในการดำเนินการนะครับระบบของเราก็จะมีความ สมบูรณ์ มากขึ้น นะครับก็จะได้ลดปัญหาในเรื่องของความล่าช้า ในเรื่องของความไม่อาจจะไม่เป็นธรรมหรือไม่โปร่งใส ซึ่งเดิมจริงๆอาจจะโปร่งใสอยู่แล้วนะครับแต่เราเรามีความเชื่อว่าอาจจะ ไม่ใช่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแต่ตอนนี้ระบบตรงนี้ นะครับผมเชื่อว่ามันจะโปร่งใสเลยนะครับตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนในการตรวจสอบได้ ในการทำงานซึ่งระบบนี้จริงๆก็เป็นระบบที่เชื่อมโยงกับระบบเดิม ที เอ็ม เอส ในการจับคู่ย้ายอยู่แล้วซึ่งในระบบการจับคู่ย้ายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่ ผมว่า พวกเราเริ่มมีความคุ้นเคยในการดำเนินการนะครับ ซึ่ง ในการดำเนินการนะครับก็ คิดว่าน่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับในการดำเนินการต่างๆก็จะลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายลดขั้นตอนในการจัดทำเอกสารอะไรต่างๆ ไปทั้งหมด นะครับแล้วก็เอกสารถ้าจากการพูดคุยในการรายงานนะครับก็จะเข้าไปเหมือนกับคล้ายระบบ e-meeting ในการทำงานก็คือจะลดการใช้เอกสารทั้งหมดนะครับเป็นการช่วยประหยัด เรื่องเวลา ในการทำงานของบุคคลที่เกี่ยวข้อง ลด ภาระในการที่ต้องผลิตเอกสารในการประชุมอะไรต่างๆเข้ามาหมดนะครับมันก็จะอยู่ในใน ในระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับในการทำงานถือว่าตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกๆส่วนนะครับโดยเฉพาะกคศที่เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการในการขับเคลื่อน นะครับอันนี้ก็คงถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับแล้วก็เป็นของขวัญวันครูด้วยให้กับ พี่น้องประชาชนและก็คุณครูนะครับพี่น้องประชาชนเกี่ยวข้องยังไงพี่น้องประชาชนก็คือ สองมิติหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนที่เป็น ครอบครัวหรือเป็นญาติกับคุณครู นะครับก็จะได้มีความสบายใจขึ้นแล้วคุณครูก็จะได้ย้ายกลับภูมิลำเนา ไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสนะครับและส่วนพี่น้องประชาชนอื่นๆก็คือเมื่อคุณครู ได้ รับความเป็นธรรมในการโยกย้ายในการงานก็จะมีความกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะทำให้การเรียนการสอน มีประสิทธิภาพมากขึ้นตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้รับประโยชน์จากในส่วนนี้ในการเรียนการศึกษา นะครับแล้วก็ บัดนี้ นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดตัวระบบการย้ายข้าราชการครูระบบ TRS ณ บัดนี้ครับ